คดีในบาสค่ะในบาสนี่เป็นคนที่ใช้มีดออกไปไล่แทงมีดสองเล่มนะคะออกไปไล่แทงกลุ่มวัยรุ่นที่มายืนร้องโหวกเวกโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยนะคะจนกลุ่มวัยรุ่นเสียชีวิตไป2ศพเหตุการณ์ครั้งนี้มีการเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะเป็นฝีมือของแก๊งเด็กวัดม่วงหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นค่ะในบาสเนี่ยไปอยู่ที่บ้านหมอปลานะคะมีเพจหนึ่งค่ะเพจเขามีชื่อว่าพี่น้องเด็กวัดม่วงโพสต์ข้อความนี้ขึ้นมานะคะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คำว่าพรุ่งนี้นี่หมายถึงวันนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะไปรวมตัวกันที่บ้านหมอปลา เขาบอกว่าอยากจะไปพูดคุยกับในบาสอยากจะไปพูดคุยกับหมอปลา
อืม ค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบไปนะคะสำหรับโพสต์นี้และเพจนี้ปรากฏว่าเป็นเพจปลอมค่ะสร้างขึ้นมาปลุกกระแสลักษณะปั่นนะคะ
อ๋อ
โดยไม่เกี่ยวกับเด็กวัดม่วงในพื้นที่ที่มีปัญหากับในบาสเลยไม่เป็นความจริงเขาปฏิเสธถามเด็กวัดม่วงไปแล้วนะคะเขาบอกไม่ใช่ผมไม่เคยมีเพจ
ค่ะ อืม
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ค่ะเปิดเผยถึงกรณีทะเลาะวิวาทระหว่างในบาสนะคะที่ใช้มีดแทงกลุ่มอริจนเสียชีวิตไป2ศพ ศาลให้ประกันตัวไปแล้วแต่อีกฝ่ายไม่พอใจค่ะโพสต์ Facebook ประกาศล้างแค้นว่าขอฝากถึงกลุ่มเด็กวัดม่วงที่มาโพสต์ไล่ล่าแบบนี้ ท่านบอกว่าไม่ควรทำ ต้องอยู่ในความเรียบร้อยถ้าฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกนะ ขณะที่หมอปลาค่ะพูดถึงเรื่องที่ถูกข่มขู่บอกว่าไม่กังวลไม่อย่างนั้นคงไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยหรอกที่ผ่านมาถูกขู่เป็นประจำอยู่แล้วฟังเสียงหมอปลาค่ะ
ผมไม่ให้ราคาอยู่แล้ว นะเพราะผมเจอไอ้การโพสต์ลักษณะเนี้ยเจอค่อนข้างบ่อย หลายคนถามว่าผมกลัวไหม ถ้าผมกลัวผมไม่ยื่นมือยื่นอกช่วยบาสแน่นอน นะแค่บอกว่า ผมกลัวแค่ผมกลัวคนดีไอ้คนไม่ดีผมไม่กลัว ผมกลัวคนดีครับเพราะคนดีเราไม่ไปว่าร้ายเขาอยู่แล้วแต่ไอ้คนไม่ดีอ่ะผมไม่เคยกลัวครับถ้ามาจริงๆเหรอ ขอให้มาก่อนเถอะ นะอันนี้คือไม่ได้ท้าทายขอให้มาก่อนเถอะแล้วค่อยว่ามันคือยังไงนะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านหมอปลาที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็ได้รับในบาสและนางสาวเจี๊ยบแฟนของในบาสเนี่ยไปพักชั่วคราวเพราะว่าในบาสเขากังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ หมอปลาโกนหัวตัดเล็บให้ในบาสค่ะบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดหลังจากที่ได้รับการประกันตัวออกมาตัดสิ่งชั่วร้ายออกไปให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนอกจากนี้ประสานแพทย์หญิงเกตกมลเปลี่ยนสมัยค่ะให้เข้ามาดูแลอาการบาดเจ็บเบื้องต้นแล้วก็พาไปพบแพทย์เพื่อขอใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี ระหว่างที่โกนหัวหมอปลาบอกว่าสังเกตเห็นว่าในบาสเนี่ยมีบาดแผลที่ศีรษะด้วย ก็เลยพาไปหาหมออีกครั้งที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะเอ็กซเรย์พบว่า แขนข้างซ้ายหักกระดูกผิดรูปมีแผลเปิดแพทย์แนะนำให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อรอผ่าตัดทันทีนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเสี่ยงติดเชื้อและเกิดโอกาสรุนแรงเดี๋ยวมันจะเสียชีวิตได้นะคะ ในบาสยอมรับว่าเครียดตกใจค่ะไม่คิดว่าอาการบาดเจ็บมันจะรุนแรงเขาบอกว่าเขาก็รู้ตัวนะที่มันแขนหักเนี่ยแต่ไม่คิดว่า ถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยเหรอแต่เมื่อมาอยู่ที่เพชรบุรีในบาสบอกว่าอุ่นใจรู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะคะบอกว่ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณหมอปลาไม่รู้จะชดใช้ยังไงค่ะ
ส่วนในช่วงเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีฌาปนกิจศพนายแซมแล้วก็ต้นแก๊งวัดม่วงที่เสียชีวิตจากกรณีที่ไปล้อมบ้านของนายบาสก่อนจะถูกแทงเสียชีวิตนะคะโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนไปก็คือเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมมีพิธีเผาศพค่ะและทางญาติๆเนี่ยนะคะก็ไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุก่อนด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นพิธีทางครอบครัวของนายสมเดชดุลพัฒน์หรือว่าต้นอายุ 25 ปีและนายทิติวุฒิกลิ่นโพหรือแซมอายุ 19 ปีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกนายณัฐวุฒิหรือบาสอายุ 21 ปีใช้มีดแทงเสียชีวิต ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ค่ะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านสุขสันต์ 6 ถนนกาญจนาภิเษกแขวงหลัก2เขตบางแค แม่ของนายต้นและแซมจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณลูกชายนะคะว่าให้ตามกลับไปที่วัดท่ามกลางฝนที่ก็โปรยปลายลงมา เริ่มจากครอบครัวของแซมก่อนเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยนะคะแม่ของแซมก็จุดธูปบอก ก่อนที่จะไปต่อจุดที่2คือจุดที่นายต้นเสียชีวิตอยู่ห่างไปประมาณ15 เมตรค่ะ ต่อมาทั้งสองครอบครัวก็เดินทางไปที่วัดนินสุขารามศพก็จะมีการเผา ในต้นก่อนนะคะ 14 นาฬิกาและศพนายแซมเผาเวลา 17 นาฬิกาที่วัดเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องประเด็นการแก้แค้นแม่ของผู้ตายบอกว่าไม่มีทางที่เด็กแก๊งวัดม่วงจะไปแก้แค้นเพราะตอนนี้เองทางครอบครัว ก็ได้รับผลกระทบอยู่หนักมากเลยนะคะฟังเสียงของแม่หน่อยค่ะ
อย่างที่ข่าวลือว่าเด็กวัดม่วงจะไปแก้แค้นไม่มีนะคะ
แล้วเด็กๆทุกคนงงไหมว่ามันเกิดกระแสข่าวลือเนี่ยมาได้
มาได้ยังไง ทุกคนเขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแบบสร้างเฟซปลอมขึ้นมาหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อยากขอร้องให้หยุดไหมเอ่ยพวก
อยากขอร้องให้หยุดค่ะ เพราะว่าเด็กก็ตายไปแล้วเขาก็รับ ผลเขาไปแล้วเด็กวัดม่วงคือคนดีเขาก็มี
เห็นว่า
คือถ้ามาเหมารวมอย่างนี้ก็คือเขาก็เสียหายเหมือนกันทำให้สังคมรังเกียจได้เด็กวัดม่วงไม่ดีมันไม่ใช่อย่างที่คิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะเดินทางไปที่หมู่บ้านสุขสันต์ 6 แขวงหลัก2เขตบางแคกรุงเทพที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ พบว่าวันนี้บ้านในบาสยังปิดเงียบไม่มีคนอยู่ตั้งแต่หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาก็มีการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ข้าวของต่างๆจากบ้านไปเพราะยังกังวลกันเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ก็เลยไม่กล้าพักอาศัยในบ้านนี้นะคะนายปรเมศเลิศวัฒนมงคลอายุ58ปีชาวบ้านซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุนี้ก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันยกพวกตีกันจะมีคนเจ็บแล้วก็จะมีคนตายได้อีกนะคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เขาตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งที่บ้านทันทีถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุซ้ำรอยคล้ายเหตุการณ์ในบาสหรือเกิดเหตุรุนแรงใกล้บ้านก็จะได้มีหลักฐานนะคะ
ค่ะ พัก